มาสุงค่ะพี่น้องผู้บันแห้งของอาตา ลันทนหาณวันที่ห้าต่อฮอดแผววันที่แปดวัน แกมผู้ก้อนห้องกันไผ่ผึกซ้อมลี่ไอซูผู้ก้อนเจดอนเมืองปอกลี่ไอสร้างเขาอ่อนกันลงมาทัดสังด้วยกิกหิมหอมเมืองปอกแหล่ยังขึ้นอ่อนกันจัดเฮ็ดปังกลุ่มกว่านั้นที่และหันมีมะนังปัตตในขาโอ กับไก่เลยไผ่ให้กลางตั้งเป็นในเสแกมผู้ก้อนห้องกันลี่ไอซูก็ลัดออกมาข้อหมายหนึ่งพยากรณ์หลงตีนาตีเผอมันกูก็เตไลอ่อนกันแก็บแห้งเสเตอำไลปันก้นตั้งนอกลักเข้ามาตีนาตอนเลนข้อหมายสองเตเจมห้องกันตีนาเงางุนเลยสังกูตับกูจุ้ม เจมป้าตีนาห้องกันเผอมันกูก็เตไลอ่อนกันพอดจุ้มเสเฮ็ดจุ้มเฮกังตั้งเป็นไว้ ข้อหมายสาม ห้องปังต่อล่องกูตีตีเจมป้าปังห้องความ เค ที วี ป้าเจมตีลั่นมิบโนด เจมป้าลั่นตีเปิ้นเล่นเกมเจมป้าหงลือเศร้าจ้ากว่าตีก้นไก่จูดุมแลก้นเข้าออกน้ำจะใน กูก็เตไลออนกันกุดทัดด้วยตีเนอกงคอแคบว่ากุดทัดนั่นก็เตไลมีไว้ตาในเข้าตั้งสิบสี่วันเลอนั่นเตไลมีป้าไว้แคบว่าอันซ้ำเข็มให้กลางตั้งเป็นเส พอเอาปุนพร อันเตเป้าป้าเฮกังตั้งเป็นกว่านั้นสิบสี่วันหนึ่งปอกเตไลกว่ากุดทัดด้วยตั้งเป็นวันไหน ข้อหมายสี่ลูกจุ่มตีหน้าเงางุนแลสังจุ่มไผ่พยาก้นลงไผ่เฮกังตั้งเป็นตีนาตีเผอมันแลสัง ตีอำลึกเข้าย้ำตีหมอลงกุดทัดด้วยตีลุ่มห้องกันแลสังตีห้องกันอันตีอยู่เผอมันเฮ็ดนากันไว้นั่นจังผู้ละเพออำเฮ็ดจ้อมคอมักมันตั้งเหนือในป้อในจึงโครงกันอันนั่นตีไลอึดเป็ดวันหนังไหนเลยนั่นแกมผู้ก้อนห้องกันลี่ไอซูก็ยังขึ้นลาดปันกูก็อ่อนกันคัดเจอเซแกบแห้งเฮกังตั้งเป็นกว่าสังว่าผู้หันผู้เหลาจับตั้งเป็นป้อไหนจึงกูก็เฮาอ่อนกันกว่าเก็บขังตัวไว้เสยุดยาปันกำเหลียวหนังคือป้อเดเจ้าแค้นไว้ไว้วันหนังไหนและนั่นมันเจ้ายังขึ้นลาดเนคอยย้อนถึงกูก็เฮาอ่อนกันใกล้สุกมือเลยสังใกล้ฮดซิดปันนำยาคาไตมงเมียงข้อหมายซ้ำนางหือปอแม่พี่น้องก้นตั้งหลายป้อเตอำจับตั้งเป็นไรไงนั่นกูก็เตอำไลเลิกจากที่ดีอยู่จันทันเจ้าคือย้อนถึงเฮากูก็ก่อซ้ำเข็มให้กลางตั้งเป็นวันหนังไหน อยู่ที่หน้าปังกลมนั่นเซแกมผู้ก้อนห้องกันไผ่ปลุกซอมลี่ไอซูก็ยังขึ้นหลัดในปันอันที่หน้าห้องกันย้อนถึงคอมักมันลงมาเมื่อหนังคอปะตะในหนึ่ง ตึกลินที่หน้าเมืองว่าปัดปืนตั้งเซ็งในเป็นตึกลินลงปองจึงที่หน้าเมืองว่าข้อหมายสอง กูก็พลภาเสอำว่า เจมป้าตีหน้าห้องกันเตอำไลลาลีกว่าเว้นเอาตึกลินไลสังเตอำไลเต็กเต็งเอาตึกลินตีเปินข้อหมายสามอันเป็นดีหน้าห้องกันกูตีตีเตเจ้าตื้อตึกลินอันในป้อในจึงเตไลมีแคบเปิดตึกลินเสจังเตเจ้าซุงไลสั่งว่าอยู่ที่ตึกลินอันในเสใครก่อสร้างเฮิรนห้าเฮ็ดนากันสั่งเสอำว่าป้อว่างำกันตั้งปักเปิงอันมีไว้ดีหน้าแคบเปิดนั่นก่อนจังเตเฮ็ดไลว่านังไหนข้อหมายสี่สั่งว่าผู้ลาวเผาเตซื้อขายตึกลินกันกว่าป้อไหนจึงเตไลเฮาผู้ยก้นหลงคู่ป้าจอมสั่งว่าปุ่นสุนโตขายต่อกันป้อไหนจึงตึกลินอันในเตอำซอน ข้อหมายห้า ป่อแม่พี่น้องก้นเมืองกูก็ไหลสังเจมป้าห้องกันกูตีเลสังกูก็เตอำไลคุดนำหมอ เตอำลาลีไลแทบโดนไม้เตอำไลเฮ็ดให้ลองฟิงงำสังหูหันเพอเฮ็ดกว่าเจ้าในป้อไหนจึงเตเฮาปันต่ำเงินเสอำกาเตซิมป้าเคิงโคของอันเจ้าซุงไว้เจ้านั่นว่านางไหนออในเป็นเขางานห้องไปเสียงเมืองว่าเฮามีนางไหนออ เลือนทนหาณวันที่แปดวัน จุ้มไผ่ฟองเตชินก่อลิกไล่เขาลงมาเลเพนทัดสั่งด้วยไผ่ก่อลิกไล่จอมอึ่งจอมวันที่น่าเจเว้งปังสังนั่นที่ละหันมีมะนังปะเตในขาโอ วันนั้นกลางเหนอ มีผู้ก้อนเจเวงชงจิงฉังแกมผู้นับเนอสังอ้อมยาผู้นางลุ่มเจเวงเฉิงจิงผู้ก้อนห้องกันไผ่กอลิกไล่ดีน่าเจเวงเจ้าห้าหญิงผู้ก้อนห้องกันไผ่ป้ายอยู่หลีดีน่าเจเวงวังยงเจ และหมบ้าดังเพียก้นลงดีน่าเจเวงตั้งหลายหมบ้าดังแกมผู้นางลุ่มเป้าชิงอังมีเขาจะในอ่อนกันลงมาด้วยห้องเฮนยีว่างดีน่าเอิงน้ำผัดเนเจเวงปังสังลงมาด้วยห้องเฮนเกอลง ห้องเฮนสือวู และห้องเฮนนางเหลงเมื่อพ้องเขาลงเลเพนด้วยดีน่าห้องเฮนกุดีดีนั่นแกมผู้นางลุ่มเป้าชิงอังก่อยังกะลงอุบโอด้วยจอมคู่หมอสอนตั้งหลายแลทำด้วยลองไผ่ก่อเล็กไล่อันไลสอนมาลูกเห็นตั้งหลายเขาเป็นจังหืออันว่านั่น นั่นมันนั่งยันขึ้นเอาปันเครื่องโคของอันเขาป้ามานั่นเส เต็มป้าปาบแลกำเต็มเจ้าในไหลสังป้าเจมเครื่องดักลมหนาวป้าเจมพาต้มซุปจากกว่าเจ้าในเอาอับปันเนอมือคู่หมอสอนเขาเสเฮาเอาจากปันลูกเห็นเขาว่าหนังนั่นอันเป็นผู้มีน้ำเจอลีอ้าวเวิงแลหอมป้าดังเช่าลงเขาก็ย่างขึ้นเอาเงินเสกำใจแถมปันดีน่าห้องเห็นนางหือดีน่าห้องเห็นปอติไลเจ้าสูงกว่าอันโลยิบเจ้านั่นว่าหนังนั้นวันนั้นไว้วันมา จุ่มเป้าชิงอังเขาขึ้นฮอตมาแผว ดีเนอเอิงมันเหมาเซมาลงทัดสั่งลิบเฮนด้วยห้องเฮนพังซาเลห้องเฮนตีวันลาหูเขา ไลมาหันดีเนอห้องเฮนปิกซ้ำว่ามีลองข้องคำหยับผึดอำเต็มทนในเซดากออันเป็นคู่หมอสอนตั้งไหลดีเนอห้องเฮนเขาอ่อนกันคัดเจอเสสอนเฮนปันเฮลูกเฮนเขาป้อหูไปปิงยาในเป้าชิงอังก็ยังขึ้นลาดปันคอปันแห้งเจอเสลาดว่าจุ้มไผ่กำใจแถมไผ่กอลิกไล่ฟองเตชินเตลงกำใจแถมด้วยถึงตีหน้าห้องเฮนเจออันโหลตั้งใจแถมนั่นลัดกว่าปันหนังไหน อยู่ที่ห้องเฮนอ่อนตีหน้าวันพังซ่านั่นเซเจอเป็นลูกเฮนตั้งหลายเขาก็อ่อนกันห้องความเซอมจมหับตอนจุ้มเพียก้นลงเขาอันไลฮอดแผวมาหรือเซนั่นพ้องจุ้มเขาได้วินปอกมาดีหน้าเว้งปังสร้างนั่นยังขึ้นอ่อนกันลงกว่าด้วยห้องเฮนดีหน้าวันนำป่าเต็บเนื้อเอิงหน้าหลอดนั่นเส จุ้มอันลงกว่าเลเพนทัดสังด้วยปอกใน มีผู้นางลุ่มดีหน้าห้องกันไผ่กอลิกไล่สือเช่าพิงผู้นางลุ่มห้องกันไผ่กอลิกไล่ฟองเตชิน เป่ายีหง วูลี่เหอผู้ตัดต่อไผ่ขับเจนลิกดีหน้ากอลิกไล่ว่า มูฮวาลี่ มีเขาเจ้าในวันหนังไหนออได้เป็นเขาเงาหน้าห้องไปเสงเมืองว่าเฮามีหนังไหนออ เขาเงาเมืองว่าไผ่ได้สุดเดียวกว่าดีนายออยินจมขับจอยถึงพี่น้องผู้สายเซอร์ฮับทำเขาเงาให้เฮากับทั้งเสียงค่ะมาสูงค่ะ